สวัสดีครับวันนี้เคลิ้มพาเที่ยวพามากินหมูจุ่มพม่าที่สังขะนะครับ มาสังขะต้องมาลองครับหมูจุ่มพม่าไปครับนี่ครับ มีน้ำจิ้มกี่แบบครับ
สองแบบค่ะซีฟู้ดกับซอสพริกค่ะ
อ๋อสีแดงคือซอสพริกใช่ไหมครับแล้วก็ซีฟู้ด แล้วนี่ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ2 บาท
อ๋อมีอะไรบ้างครับเนี่ย
เป็นเครื่องในค่ะมีไส้มีปอดมีหูมีหัวหมูค่ะ
แล้วน้ำซุปก็เป็น
น้ำขิงค่ะ
อ๋อโอเคครับ นี่ครับซอสพริกกับซีฟู้ด ไปครับลิ้มลองนี่ ไส้ครับ จุ่มซอสพริกครับ น่าสนใจ นี่ครับ ตามด้วยลูกโดดเลย อร่อยนะครับหม้อก็จะมีน้ำซุปให้ด้วยนะครับ จะมีหลายอย่างครับตกไม้ละ2 บาทครับ แม่ค้าคนสวยนะครับ ตักน้ำซุปให้ด้วยครับ นี่ครับ ไปครับลองน้ำซุปหน่อยครับ นี่ครับโอ้โหจุ่มน้ำจิ้ม กับอร่อยอร่อยเลยครับ อร่อยเลยครับน้ำซุป นะครับ น้ำซุปหอมขิงมากครับก็เอามาเติมเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับเคิร์มก็พามากินหมูจุ่มพม่านะครับ อร่อยครับไม้ละ2 บาทครับน้ำจิ้มมี2แบบครับ โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ